62ชัก5ชัก5ชัก5มาดูกัน 5,000 มีทอน <laughs> สวัสดีวัยรุ่นภูทร พอดีวันนี้ก็ได้โอกาสนะครับเซตของจะส่งให้ลูกค้าไปประกอบนะ <laughs> ทีนี้ก็เอามาให้ดูกันนะ 5,000 มีทอนนะ ก็เป็นสเปคเขาบอกว่าเป็นลูก 62 แล้วก็เป็นรถ ข้อเหวี่ยงเป็นชัก 5 ก้าน GTO นะครับ แล้ว เซตขวาเซตลูก มาดูกันใกล้ๆนะ อันนี้ก็เป็นลูก LSK นะครับก็ปาดหัวหลบวาล์วเรียบร้อยนะ อันนี้คาบูน้ำมัน 95 แต่หัวจริงๆแล้วยังปาดได้อีกหน่อยแต่อยากให้ไปลองดูก่อน นี่เบ้าฝานะครับเบ้าฝา ก็อย่าลืมเก็บนะครับช่วงที่ว่าปิดเปิดวาล์วปิดเปิดอย่าให้มัน ไปบังอากาศบังไอเสียออกนะครับเก็บให้ดี ไอดี ไอเสีย ครับปากไอดีนะครับตรงนี้อยู่ที่28มิล ไอเสียอยู่ที่24แต่ฉีดนะครับเวลาฉีด ผมจะใช้อันนี้นะครับใช้สลิงก็ได้นะครับถ้าไม่มีบิวเลตใช้สลิงก็ได้นะครับฉีดเข้าไปนะครับฉีดน้ำเข้าไป ไอดีฉีดได้อยู่ที่30 cc ไอเสียฉีดได้อยู่ที่20 21นะครับ ก็คิดคำนวณตามสูตรที่ว่าหลายคนเรียนอยู่ในห้องอะครับ200กว่าคนอ่ะส่วนเสื้อนะครับตีปลอกเชื่อมข้าง ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ก่อนจะส่งให้ลูกค้าก็ต้องเซตวัดให้คือ ให้แบบเกือบ 90% อ่ะแล้วลูกค้าไปหมุนไปดูไปเช็คไปอะไรอีกทีหนึ่ง ก็สำหรับชุดนี้เป็นน้ำมัน95นะครับ62ชัก5ก้าน GTO ทีนี้ปากเกณฑ์จะอยู่ที่ประมาณ2มิล3มิลประมาณนี้หัวลูกสูบเหลือจากนะครับจากสลักขึ้นมาก็ เหลือ11นะครับก้าน GTO จะสั้นกว่าก้านเดิม1มิล บวกชัก5เหลือ4 4ลบกับหัวลูกสูบปกติ13เหลือ11 2 3ก็อยู่ปากเกณฑ์อยู่ประมาณ2มิลถึง นี้หาโซ่ยืดใส่ได้โอเคก็มาฝากเล็กๆ <laughs> แต่บอกก่อนนะครับสำหรับหลายๆคนที่ทักมาหรือเอารถมา อยากให้แบบรอนิดนึงนะครับบางทีมาถึงปุ๊บจะให้ทำเลยบางทีก็ติดงานอยู่นะครับที่มาก่อนก็นะต้องจัดไปเหมือนพวกเนี้ยเขามาก่อนก็ต้องจัดให้เขาก่อนโอเคเอามาฝากเป็นทริคเล็กๆไปลองไล่กันดูนะครับอย่าลืมนะครับเก็บฝาเบ้าฝาอย่าลืมเอาไปลองเรียนรู้ปรับปรุงก็พัฒนาผมเชื่อว่าทุกคนก็ เก่งได้ครับ